ทำไร ฮะ ฝนตก แล้วนี่ทำไร ต้มเต็ม ข้าวต้ม อุ้ยดูเหนืองดูเหนือง อุ้ยเหนียงออกเหนียงออกอู้นะอู้อาย อู้อาย ว้าย เอ้าหลับล่ะไหว รับแล้วเว้ย รับแล้วบ่นี่วะฮะ รับบ่ ไปเร็ว ไปเร็ว ฝนตกไปเล่นข้างนอกปะ เล่นน้ำฝนปะ อู้อู้จะให้จับอย่างเดียว จะให้จับใครอย่างเดียวเลยเว้ย จะให้จับใครอย่างเดียวเลยมั้ย จับใครอย่างเดียวเลย เล่นน้ำฝนกับพ่อมานี่ลุกมาลุกมาเร็ว ลุกขึ้นนั่งลงนั่งลง นั่ง นั่งลงก่อนนั่งลงมือ ครับโอ้สวัสดีท่านผู้ชมหน่อยดิ สวัสดีท่านผู้ชมหน่อยบอกท่านผู้ชมหน่อยฝนตกครับวันนี้ไข่ตุ๋นไม่ได้ออกไปไหนเลยเนาะ ไข่ตุ๋นไม่ได้ออกไปไหนเลย น้าไม่ได้ออกไปเล่นเลยนะลูกเนาะวันนี้นะข้างนี้ยังข้างนี้ยังครับ วันนี้น้องไข่ตุ๋นอยู่ในบ้านอย่างเดียวเลยฝนตกนะลูกนะ ว้ายฝนตกเลยตกทั้งวันเลยครับ นอนลงนอนลงโอ้ดูดู <laughs> โอ้ดูดูทำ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  ดูทำดูทำจะอ้อนเอาอะไรเนี่ยฮะ อ้อนเอาอะไร หืม ดูดู ขี้อ้อนขี้อ้อน ขี้อ้อนมาก ต้ม ต้มลูก ต้ม อีกวัน นี่ตัวเมีย นี่ก็ต้มขาไม่เล่นไม่เล่นกับพี่เอาดูดูดู กลัวเล่นกับพี่ดูดู ดู ดูทำบ๊ายบายนะบายบ๊ายบายท่านผู้ชมหน่อยบาย พรุ่งนี้เขาเจอกันนะครับเนาะวันนี้ฝนตก ฝนตกไม่ได้ออกไปทำคลิปให้ท่านผู้ชมดูเลย ไปลูกบ๊ายบายเร็ว <laughs>